สวัสดีค่ะ เออทำไมกล้องมันไกลจัง สวัสดีวันหยุดนะคะ วันหยุดของบี มาหน้าแบบหน้าสดมาก หน้าสดมาก เดี๋ยวบีจะมาแต่งหน้าให้ดูค่ะ ตามคำเรียกร้องนะคะ ดูหน้าบี เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อน เออนะ ที่มันบวมอะมันก็ยังมีแบบนิดๆหน่อยๆอะ อันนี้ค่ะ ยาที่หมอเขาให้มา ยาตัวเนี้ย ออฟตัน เนี่ยค่ะ บีว่ามันดีมากเลยนะ ดีมากเลยอะ คือมันแบบมันยุบไปในทันทีเลยอะ โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลา มาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้ยพี่แทบยิ้มไม่ได้เลยลืมทาลิปมันอะ เพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นจริง อันนี้บีจะใช้ตามที่บีขอแบบแต่งตามแบบในฉบับของตัวเองนะคะ แล้วบีก็บอกก่อนบีไม่ใช่กูรูเรื่อง การแต่งหน้า เพราะบีไม่รู้อะไรเลย <laughs> คือบีก็มีเครื่องสำอางแหละก็ดูตาม YouTube อะไรเงี้ย ก็ไปซื้อตามเขามาอะไรเงี้ย เออ ก่อนอื่นเลยนะคะ บีให้ดูอะไร จริงๆแล้วอันนี้มันไม่ใช่กระนะคะ <laughs> มันเป็นรอยที่บีแบบ โง่มากเลยบี ฝั่งเนี้ยมันไม่มีกระเลย แล้วฝั่งเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัว 3-4 เม็ดอะค่ะ อันนี้คือรอยสิว อันนี้ก็รอยสิว ไปกดมันมันก็เลยดำ บีอะกลับไปเมืองไทยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะที่ได้ไปทำอะ มันเป็นกระ2เม็ดใช่ป่ะคะ เป็นกระ 2-3 เม็ดตรงเนี้ย แล้วบีก็แบบเอออยากหน้าใสเหมือนคนอื่นเขาเลย แต่จริงๆบีเป็นคนไม่มีสิวอะ แล้วก็ไปกดที่มาบุญครองค่ะ จุฑารัตน์อะ ชั้นบนค่ะ บีจำชื่อจุฑารัตน์แหละมั้ง เขาบอกบีว่า มันเป็นกระตื้นนะคะ ฝั่งเนี้ยเป็นกระตื้น กดครั้งเดียวก็ เอ้ย จี้เลเซอร์ครั้งเดียวก็คือไม่ต้องมาอีกอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะหายไปอะไรเงี้ย พอ บีกลับมาที่ฟินแลนด์ มันก็เนี่ยค่ะ เป็นรอยแผลเป็นแบบ เขาบอกประมาณ 6-7 เดือนน่ะ มันก็จะเริ่มหายไปแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็ยังเป็นแบบ แล้วมันก็ดำอะ คือมันก็ดำไม่หายเลยอะ แล้วฝั่งเนี้ย ด้วยที่แบบหมอเขาแบบ ใช้กล้องส่องใช่ป่ะคะ คือแบบมันก็แบบทำให้แบบผิวหน้าเราขยายแล้วเขาก็จะได้เห็นแบบมากขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็ส่องดู เขาก็บอก ฝั่งนี้ก็ต้องจี้นะคะ คือในลึกๆอะมันก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยแบบโอเค จี้ก็จี้ เนี่ยค่ะ มันเป็นรอยเลเซอร์หมดเลยเนี่ย บีแบบโมโหมากเลยอะดูเนี่ย เป็นรอยเลเซอร์หมดเลยเนี่ย เลเซอร์ที่แบบจี้ดำๆอะ แต่อันเนี้ยฝั่งเนี้ยมันเป็นรอยกระแน่หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่นอกนั้นก็จะเป็นเลเซอร์หมดเลย เจ็บใจตัวเองสามีบอกบีนี่ไง ผลลัพธ์คือแบบดีๆอยู่แล้วอะ คือฝั่งนั้นไม่มีเลยอะ ดีๆอยู่แล้วก็ไปทำให้มันแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยบีก็ ทำไงดีก็ต้องใช้แบบรองพื้นกลบอะไรเงี้ยโอเคตัวแรกที่บีจะใช้เลยส่วนมากอะบีจะลง บีเป็นคนหน้าแห้งอะค่ะคือแห้งเมื่อก่อนนะก็หน้ามันแหละตรง T-zone อะไรเงี้ยมันก็จะมันตรง T-zone มันก็จะมันตอนที่อยู่เมืองไทยแต่พอมาอยู่ที่ฟินแลนด์มันหนาวมันก็เลยแบบแห้งลงไปเรื่อยๆทุกอย่างแห้ง <laughs> ก็คือแล้วบีก็จะใช้ oil face อะค่ะของ L'Oreal เนี่ยค่ะ คือมันช่วยได้อะ ช่วยได้ ทาไปก่อน ป้องกันหน้าแห้ง นะคะ พี่คิดว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยแต่จริงๆไม่ใช่กล้องมันอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้ต่างหูค่ะ ซื้อมาแบบเก๋ๆอะ3 ยูโร มันลดอะค่ะของ glitter ค่ะของ glitter มันลด บีก็ไปสอยมาแต่ส่วนมากบีชอบใส่เป็นแบบไข่มุกเพราะที่ทำงานมันหวือหวาอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเซตแบบเนี้ย glitter เห็นไหม นะคะ ไล่ลำดับไปอะ จากอันนี้ราคาปกติมันนะคะ9ยูโร90เห็นไหม9ยูโร90มันก็จะเหลือ3ยูโรค่ะ3ยูโร50เซนต์ บีก็ไปสอยมาเพราะส่วนมากพอข้างหลังเนี้ยแป้นมันใหญ่อะบีไม่ชอบถ้ามันแบบหายก็หายเพราะมันเยอะพอสมควร โอเคเสร็จแล้ว ลงอะไรเหรอคะ เสร็จแล้วบีก็ไม่ได้ลงอะไรส่วนมากจะลง กันแดดแต่ว่ากันแดดวันนี้ไม่ต้องเพราะว่า นี่ไงตัวนี้เลยบีเพิ่งได้มาใหม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วบีเพิ่งไปซื้อมา Dior ค่ะ Dior Star Dior Star ตัวนี้นะคะ เพราะว่าที่บีไม่ลง ครีมกันแดดเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าเป็นมี SPF 30อะค่ะก็เลยไม่ต้องลงเขาบอกว่าให้เขย่าก่อน เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ มันจะมี Dior Forever ค่ะแล้วก็ตัวนี้ออกใหม่ทีนึงแต่ Dior Forever มันจะเป็นแบบมันจะหนาแล้วก็หนักกว่าแต่ตัวนี้มันจะบางกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ Dior บีก็ไม่ถนัดอะบีเพิ่งก็ไปดูมาเมื่อคืนเนี้ยก็เลยเอามาบอกต่อ <laughs> ไม่เคยใช้เลยค่ะ บีเห็นว่ามันลดครึ่งราคาไม่ใช่อะไรราคาเต็มมันอยู่ที่61ยูโรนะคะบอกก่อน61ยูโรแล้วมันลดครึ่งราคาบีก็ซื้อได้ในราคานั่นค่ะครึ่งราคาแต่ถ้าเป็นแบบราคาเต็มไงบีก็ไม่ซื้อ ถึงจะเป็นราคาลดอะบีก็ยังคิดอยู่ตั้งนานเพราะปกติแล้วอะบีก็ใช้แค่แบบอย่างเงี้ย ของไอเนี่ย ของอะไรเนี่ย Maybelline ใช่ป่ะคะ เนี่ย24โฮอ่ะ ใช้ของอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยบีว่ามันก็ดีแหละ แต่ก็อยากจะลองอะไรอย่างเงี้ย เห็นคนเขาบอกว่าดี เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ย คือพอเราแบบทาไปแล้วอย่างเงี้ย 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง มันก็ยังจะอยู่ แล้วก็เวลาถ่ายรูปแล้วมันจะสวยมากเงี้ย บีก็ <laughs> ลอง เขาให้เขย่าก่อนนะคะ เขย่าแล้วก็ บีบไป บีคงต้องใช้สามหยดอะ มันจะมี บีก็จะมี Beauty Blender คือแบบโสโครกมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวต้องล้างละ แล้วก็มีตัวเกลี่ย ตัวเกลี่ยตัวเนี้ยบีซื้อมาจาก อุ้ยดูมันเป็นรอยเนี่ย เขาส่งพัสดุมา บีซื้อจาก wish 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 .com อะค่ะ มันของมาจากจีนแหละบีว่า แต่คือคุณภาพมันดีมากเลย อันนี้แค่1ยูโรเองนะ 1ยูโร ถ้าบีซื้อที่ฟินแลนด์อะ24ยูโรอะ คือไม่ไหว ไหนบีจะลองเกลี่ยด้วยตัวนี้ดูเนี่ยนะคะ คือมันเป็นสีบีเลยเนี่ย อันนี้คือ 030 นะคะ 030 มาลงกันเลย ลงทั่วหน้าเลยค่ะ ยังไม่รู้บีแต่งอะไรนี่มันจะโอเคป่ะ มันไม่มีกระจกเลยอะ แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยบีแต่งไปที่ทำงานค่ะ มันจะออกสีชมพูนิดนึงอะอันเนี้ย แต่จริงๆมันควรจะเป็นสีเหลืองป่ะคะ เหลืองนิดหน่อยอะ อุ้ยแต่แบบเนียนกิ๊กเลยอะเนาะ เฮ้ยแบบดี ก็เมื่อวานเนี้ยบีแต่งไปที่ทำงานอะถึงตอนเย็นถึงตอนดึกอะเที่ยงคืนอะบีก็ถ่ายรูปหน้าตัวเองไว้อะ เฮ้ยแล้วมันก็ยังแบบ มันยังเป๊ะอยู่เหมือนเดิมอะบีก็เลยแบบเออมันดีนะเนี่ย คือของแพงมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าไม่ดีเสมอไป แล้วก็โบะลงไปตรงนี้ บีไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่าบีว่ามันหน้ามันแห้งอะตัวตรงเนี้ยถ้าใช้คอนซีลเลอร์ของบีอะบีไม่เข้าใจเหมือนกัน มันขุยตลอดเลย มีค่ะคอนซีลเลอร์ก็มี แต่ว่าไม่ใช้ ทาคอด้วยนะ คอคนละสี เสร็จแล้ว บีแต่งหน้าง่ายมากเลย แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะลง อะไรอะ อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาบ้าง เป็นอันเนี้ยค่ะ ทาใต้ตาก็ได้ contour ก็ได้ อะไรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้บีก็จะใช้มือ เดี๋ยวลองดูดิ ไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้อันเนี้ย ใช้สีเข้มที่สุดนะเนี่ย บีก็แต่งหน้าไม่เป็นนะคะ เขาว่าให้ใช้ยังไงก็ใช้ แต่งหน้าไม่เป็น ขอดูกระจก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ <laughs> เออ ถึงว่าแหละ บีใช้นี่ดีกว่า ใช้อันนี้ดีกว่าเนี่ยเกลี่ยๆเออ อันนี้ดีอะใช้แป้งตัวเดียวกันหมดเลย เพราะบีมีแป้งไม่เยอะ เพราะส่วนมากก็ใช้มือค่ะ แล้วก็ ดั้งนิดหน่อย เพราะว่าไม่มีดั้ง อย่าหนักค่ะ มันยังหน้าหนาวอยู่ โอเค เสร็จแล้ว โอ้ย เดี๋ยวบีขอเกลี่ยนิดนึง โอ้ยน้ำมูกไหลตลอด นี่ เสร็จแล้ว ก็ลงบีมี pan stick อะค่ะ อันนี้บีใช้ตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์จนถึงณปัจจุบันเนี่ยบีว่ามันอะปกปิดได้ดีมากเลยอะมันจะเป็นแบบแตกแล้วด้วย <laughs> โสโครกมาก อ้าว จะหมดแล้วนี่ โอ้โห อันสุดท้าย ล็อกสุดท้ายละเนี่ยค่ะ ก็ปิดไปเลยตรงเนี้ยนะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ไอ้ตัวเนี้ยปิดได้ดีเลย ดีกว่าอีก บางคนก็ใช้ทั่วหน้า แต่บีก็ใช้แค่นั้นแหละใช้แป้งตัวเนี้ยค่ะ เกลี่ยๆบีก็ใช้ไม่เป็นหรอกบีก็ดูเขามา ไม่ค่อยได้แต่งหน้า แต่จริงๆบีเป็นคนชอบแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเงี้ยแฟชั่นอะไรเงี้ยบีชอบนะ แต่คือมันไม่ได้แต่งอะมันไม่ได้แต่งไปไหนอะมันไม่ได้แต่งไปไหน นี่ไงโอเคไหม แล้วก็มีอะไรอีกอะพอเสร็จแล้วใช่ไหมบีจะเขียนคิ้วเป็นอย่างสุดท้ายอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าบีอะต้องโบกแป้งก่อน แล้วก็แป้งที่บีใช้เป็นMAC Factor นะคะ เป็นตัวนี้แหละ ที่บีใช้ตลอด บีใช้ 05 ค่ะ 05 มันเป็น 05 Sand เนี่ย อันนี้ยังใหม่กิ๊ก ใหม่กิ๊กอยู่เลย เพิ่งไปซื้อมา เพราะว่าตัวเก่าหมดแล้ว ใช้ตัวนี้แหละให้มันหมดก่อนทั้งนั้นน่ะบีก็จะแบบอย่างเงี้ยแค่อย่างเงี้ยเอง ตบตบ คือกดกดมันไปค่ะ กดกดมันจะได้อยู่ที่หน้าเรา เออ เริ่มดีนะ จากหน้าผีๆกลายเป็นหน้าคน เครื่องสำอางนี่ช่วยได้ ปุ๊บ เออ คอด้วยคอด้วย มือใหม่หัดแต่ง แต่จริงๆแล้วถ้าเราแบบไม่ได้แต่งหน้ากล้องเงี้ยเราก็แต่งเร็วกว่าเนี้ยคือแบบมันรู้ค่ะว่าเราจะใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ลงตา ลงตาบีก็จะมีของไอเนี้ยของ Maybelline อันนี้บีก็ซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะพูดถึงอะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ บีก็แต่งให้มันเข้ากับตัวนี้เลยดีกว่า เสื้อที่บีใส่ จริงๆแล้วอ่ะบีมีของ Dior ด้วยนะ มีของอันเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ซื้อครึ่งราคาค่ะ สมัยเมื่อ2 ปีที่แล้วมั้งบีว่า แต่จริงๆแล้วอ่ะผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์อะไรที่มันแพงๆแบบเนี้ยเขาจะไม่มีวันหมดอายุค่ะ แต่ว่าเขาจะมีบอกว่า หลังจากเปิดใช้แล้วอ่ะก็จะใช้ได้แบบมันจะอยู่ในระยะเวลาใช้งานอ่ะ12 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันลดค่ะตรงช็อปเนี่ยเดี๋ยวบีพาเดินไปดู โอ้โห อันนี้คือแบบ แทบเกลี้ยงอ่ะ สีขาวบีใช้เยอะมากเลยนะเห็นไหม แต่ว่าในนี้มันไม่มีสีที่บีอยากได้อะ จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นที่เขียนคิ้วอะค่ะเนี่ยตรงลงคิ้วเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่ามันแห้งไปแล้วอะไม่รู้จะทำไง แต่บีก็มีตัวอื่นแหละพูดถึงอะ แล้วก็จะมีฟาวเป็น อันนี้ของ MAC เหมือนกันเป็น foundation ถ้าบีไม่ใช้แบบไอตัว stick ตรงเนี้ยค่ะ บีก็จะใช้เนี้ยปิด ปิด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 อะไรเงี้ย ตรงที่มันเป็นแบบ ดำๆ โอเค มาลงตากันเลยดีกว่า บีจะลงตาได้หรือเปล่า บีมีตัวนี้ กับตัวนี้ ใครไม่ชอบกดผ่านนะคะ <laughs> เพราะบีมือใหม่ <laughs> มือใหม่ มือใหม่ที่จะต้องมาแต่งหน้ากล้องอะ่ะ บีจะใช้สีนี้ สีนี้ สีนี้กับสีนี้คัดเบ้าก่อน จริงๆไม่ต้องคัดอะไรมากมายหรอกเพราะบีเป็นคนมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีตาสองชั้นอะ ถ้าอยากได้มากๆบีก็ทำแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเอง <laughs> คือตาสองชั้นนี่แบบสุดๆอะ เสร็จแล้ว ก็ฝั่งนี้ อ่ะไม่ลาดไปอย่างเงี้ยโอ้ จริงๆคัดเบ้าไอ้หัวไอ้ตรงเนี้ยไอ้เนี่ยมันต้องแบบแหลมกว่านี้มันต้องแบบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวบีจะใส่อีกแบบหนึ่ง ไม่ถนัดแปรงค่ะ เราก็ลงมือเลย และบีก็ใช้สีนี้ สีนี้ สีเข้มนิดนึง ลงตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ เราก็ต่อจากที่เราคัดเบาเลย ลงตรงเนี้ย นี่ เสร็จแล้วก็ใช้สีนี้เนี่ยค่ะ มือทุกนิ้วใช้ให้มันคุ้ม ก็ใช้สีนี้ เอ้ย โดนสีดำไปแล้ว สีข้างเคียงค่ะ มัวแต่เนี่ย สีนี้สีสุดท้ายอะ ลงตรงนี้ ลงตรงกลางตรงตา ให้มันแบบวิงวิงอะ จริงๆแล้วบีเป็นคนชอบแต่งหน้าสีเทาแล้วก็สีทองอะค่ะ สีออกบลอนๆแล้วก็สีทอง พอเสร็จแล้วตรงได้ตรงนี้เลยใช่ไหม เราก็ใช้สีขาวหรือไม่ก็สีนี้ ปิดตรงหัวตา นะคะ มา โอเค แต่งข้างนี้ด้วย แล้วก็สีนี้ตรงกลางตรงตามา แปะไปเลย แปะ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  แล้วสีขาวตรงหัวตา ขาวตรงหัวตา อุ้ยงามมากเลย <laughs> ชมตัวเองก็เป็น แล้วก็ขอลงข้างล่างตรงนี้หน่อย นี่ไม่ชอบใช้นิ้ว